ครับกราบสวัสดีนะครับพี่น้องที่รักทุกคนนะครับผมสงกรานต์จิตสุทธิภากรครับอาทิตย์ที่แล้วต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า ไปที่สมุยนะครับแล้วก็วันอาทิตย์กลับไม่ทันนะครับเราก็คนบ้านนอกนะครับไม่เคย ขึ้นเครื่องบินเท่าไหร่ก็นึกว่าเสร็จงานจะกลับได้ปรากฏว่าเครื่องบินไม่มีนะครับต้องจองกันล่วงหน้า ก็เลยต้องนอนค้างคืนหนึ่งแล้วก็เช้าวันอาทิตย์กว่าจะออกมาได้จากโน่นก็ประมาณ 10 โมงนะครับมาถึงกรุงเทพก็เกือบบ่ายแล้วนะครับ ก็จะกลับนครสวรรค์ได้ก็เย็นนะครับฉะนั้นเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วก็เลย ตอนแรกคิดว่าไปงานวันเสาร์ก็คงจะกลับทันนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้ก็เหมือนเดิมนะครับมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะครับ บรรยากาศบ้านเมืองเป็นอย่างไรแล้วก็สภาพเศรษฐกิจอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับอันดับแรกที่อยากจะคุย ก็คือเรื่อง ปัญหาหนี้สินหน่อยนะครับ เพราะว่า เมื่อไม่กี่วันเนี่ยถ้าใครอ่านข่าวหรือดูทีวีจะเห็นภาพนะครับที่ น่ากลัวมากนะครับก็คือคุณป้าสังเวียนนะครับซึ่ง เป็นหนี้สินอยู่นะครับแล้วก็ ไปร้องทุกข์อยู่ที่ทำเนียบนะครับ แล้วก็ระหว่างที่ร้องนั้นไม่มีใครสนใจนะครับคุณป้าก็ คิดสั้นนะครับใช้คำว่าคิดสั้นก็ จุดไฟเผาตัวเลยนะครับแล้วก็เป็นข่าว ออกมาทุกฉบับหนังสือพิมพ์ทุกฉบับก็ลงข่าวนะครับก็ผมเองก็ สนใจนะครับเพราะจริงๆเนี่ยจำได้ครับว่าห้อง รับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ย ผมก็เคยไปอยู่นะครับสมัยที่ท่าน อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ตอนชาวบ้านจากนครสวรรค์มา ร้องเรื่องที่ดินนะครับ แถวเนี่ยครับนวออกนะครับที่ปัญหาเรื่องที่ดินมาออกโฉนดไม่ได้เนี่ย ผมเองก็จำได้ว่าไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ทุกวันเนี่ยก็จะมีพี่น้องชาวบ้านเนี่ยมาร้องทุกข์อยู่เป็นประจำอยู่ตรงนั้นนะครับปกติแล้ว เจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นก็อัธยาศัยดีครับเพราะว่าทุกวันก็ต้องเจอคนอย่างเงี้ยครับมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นนะครับเหมือนโรงพยาบาลนะครับ เวลาไปหามีแต่เรื่องไม่สบาย ที่ทำเนียบนี่ก็มีแต่เรื่องชาวบ้านมีความทุกข์นะครับก็มาพบ พยายามจะขอพบรัฐมนตรีบ้างขอพบนายกบ้าง แต่ก็เล่าตรงๆนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ได้พบหรอกครับเพราะว่า ท่านเหล่านั้นก็มีหน้าที่มีการงานอยู่นะครับก็ จะให้เจ้าหน้าที่ระดับรองมาเนี่ยมาพบนะครับ ก็ผมอ่านดูแล้วเนี่ยปัญหามันก็คือเรื่อง หนี้สินนะครับที่พอกพูนขึ้น เรื่องความไม่เข้าใจกันนะครับก็ อยากจะ เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่า ตอนนี้สิ่งที่ กำลังเป็นปัญหาใหญ่สำหรับพวกเราเนี่ยครับโดยเฉพาะ พี่น้องในจังหวัดนครสวรรค์เราหรือจังหวัดข้างเคียงที่ได้ยินมาเนี่ยครับได้ยินเสียงนี้ไปถึงเนี่ยครับ เรื่องหนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศไทยตอนนี้ครับ ในระดับประเทศเลยเนี่ย หนี้สินเขาเรียกว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยครับตัวเลขหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยเนี่ย ก็เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมจำได้ตอนอายุ10กว่า20กว่าเขาบอกว่า คนไทยเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยก็มีหนี้อยู่แล้วประมาณ 40,000 50,000 บาทอะไรเนี่ยครับ ทุกคนเพราะเอาหนี้ของประเทศมาเฉลี่ยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ปรากฏว่า ตัวเลขมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆล่าสุดนี่ที่ทราบมาเนี่ย เด็กเกิดมาทุกคนเนี่ยครับเกิดมาปุ๊บเนี่ย ก็มีหนี้สินติดห้อยอยู่ที่คอเลยประมาณเป็นหลักแสนนะครับ ทีนี้ที่อยากจะคุยกันก็คือ เรื่อง ปัญหาเศรษฐกิจในตอนนี้ครับคือตอนนี้ ต้องรับกันตรงๆนะครับว่า เรื่องอื่นพอไปได้ครับเรื่องความมั่นคงเรื่องการเมืองก็สงบแล้วนะครับ แต่เรื่องที่เป็นปัญหาหนักก็คือเรื่องหนี้สินครับเพราะอะไรครับเพราะว่า รายจ่ายมันเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับแล้วก็ อยู่นี้อะไรก็แพงไปหมดนะครับต้องยอมรับว่ามันแพงจริงๆนะครับผมเอง ช่วงที่ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นสสนี่ก็มาช่วยที่บ้าน ทำงานนะครับ แล้วก็ไปก่อสร้างโรงงานอยู่แถวหนองทราย เห็นเลยครับว่าอยู่นี้เงินพันนึงนี่แทบจะไม่มีความหมายเลยครับ เวลาจ้างคนงานมาก่อสร้างอะไรเนี่ยครับเริ่มที่หมื่นทั้งนั้นนะครับ เผลอๆแป๊บนึงก็เป็นแสนนะครับหยิบชิ้นนึงก็เป็นหลักพันหลักหมื่นหมดนะครับ มาถึงปัญหาของพวกเรานะครับก็คือ พี่น้องที่หาเช้ากินค่ำเนี่ยครับเงิน300 บาทเนี่ยครับ สมัยนู้นนะครับเราเรียกร้องกันว่าค่าแรงต้อง300 บาท แต่ตอนที่ก่อนค่าแรง300 บาทเนี่ย ข้าวแกงยังจานละ15 บาท20 บาทนะครับ แล้วก็อาหารต่างๆก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ครับเราได้ค่าแรงมา300แต่ปรากฏว่าอยู่นี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวนี่เริ่มต้น อย่างรักกันเองนี่ก็30แล้วนะครับ ถ้าบางร้านเผลอๆเข้าไปนี่ผมเคยไปกินร้านหนึ่งนี่เริ่มต้นชามละ50 บาท ไปกันพ่อแม่ลูกสองนี่ กินก๋วยเตี๋ยวกันมื้อกลางวันเนี่ยครับเผลอๆนี่เกือบ300 บาทนะครับก็เฉลี่ยคนละเกือบ100นะครับ ก็ถือว่าแพงขึ้นเยอะครับแล้วก็ของต่างๆก็แพงขึ้นฉะนั้นเนี่ยอยากให้พวกเราช่วยกันนะครับ ประหยัดนะครับแล้วก็ไอ้ที่ไม่เป็นหนี้อย่าไปหานะครับตอนนี้ เข้าไปตามห้างนะครับ เห็นตัวเลขล่อใจนะครับ ผ่อน 0% 10 เดือนนะครับ ฟังแล้วมันน่าซื้อนะครับแต่พอซื้อไปแล้วมันก็เป็นหนี้ครับ มองไปที่ หน้าหนังสือพิมพ์นะครับ รถคันหนึ่งนี่ สมัยก่อนจะซื้อรถนี่ต้องขอแม่นี่หลักเริ่มต้นเป็นแสนนะครับไปดาว 25% สมัยก่อน รถราคาล้านหนึ่งนี่ต้องดาว 250,000 ที่เหลือถึงจะผ่อนนะครับ แล้วก็ผ่อนกันเนี่ย ให้เต็มที่ก็4 ปีนะครับที่จำกันได้ เดี๋ยวนี้เปิดหนังสือพิมพ์มาครับปรากฏว่าเศรษฐกิจไม่ดีครับผู้ผลิตรถก็ทำออกมาเยอะขายไม่ค่อยออก ผมอ่านแล้วยังตกใจนะครับ บางคันนี่ ไม่มีดาวเลยครับไปถึงก็ เอาหลักฐานทะเบียนบ้านบัตรประชาชนไปให้นี่ก็ถอยรถออกมาได้เลย แล้วก็ผ่อนแค่เดือนละ 2,000 กว่าบาทนะครับ ล่าสุดเห็นมีกระบะยี่ห้อหนึ่งออกมาโฆษณา ว่าผ่อนได้ถึง8 ปี เดือนละประมาณ 9,000 บาทเองนะครับอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ ซื้อไปแล้วก็เป็นหนี้หัวโตนะครับฉะนั้นไม่จำเป็นอย่าไปสนใจเรื่องนี้พยายามประหยัดหน่อยนะครับ ครับเอามาเรื่องตัวผมเองบ้างนะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ เป็นเรื่อง ปกติครับวันจันทร์วันอังคารเนี่ยก็อยู่ที่นครสวรรค์ก็ ไปเยี่ยมพี่น้องชาวบ้านที่เดือดร้อนบ้างรับเรื่องราวร้องทุกข์บ้าง ไปเยี่ยมเพื่อนๆบ้างตามธรรมชาตินะครับ เมื่อวันพุธก็เข้าไปที่ กรุงเทพนะครับก็มีการประชุมกันมีการหารือกัน มีการพบปะกันพูดคุยกันนะครับตอนนี้เนี่ย ทางคสช.เขาไม่ให้มีดำเนินกิจการด้านการเมือง พวกเราก็ทำได้ก็คือไป คุยกันไปกินกาแฟด้วยกันนะครับก็ปรึกษาหารือหลายฝ่ายนะครับหลายเรื่อง แล้วก็ มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับมีเรื่องหนึ่งที่ เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ครับก็คือเรื่องของสปช.นะครับ เรื่องสนช.นะครับ เรื่องการเลือกตั้งนะครับ ก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่า เห็นใจท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่า ท่านเสี่ยงทั้งตัวทั้งใจทั้งชีวิตนะครับเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้ มาเป็นคนกลาง ฟังท่านสัมภาษณ์นะครับ ท่านบอกว่าท่านไม่ค่อยมีความสุขนะครับ ท่านอยู่ที่ทำงานท่านก็ ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจนะครับ อันนี้เป็นคำสัมภาษณ์ท่านเองนะครับท่านพูดเองนะไม่ได้ผมมาพูดนะครับ ท่านบอกกลับไปบ้าน เมียก็ทะเลาะกับเมียนะครับ เมียถามทำไมไม่ทำอย่างงู้นไม่ทำอย่างนี้ ท่านก็บอกว่าบางเรื่องท่านก็ทำได้บางเรื่องก็ทำไม่ได้นะครับ ก็ปวดหัวนะครับท่านบอกว่าท่านไม่ได้อยากอยู่ในตำแหน่งเท่าไหร่ ถ้าเกิดใครมาทำได้ก็มาทำนะครับอันนี้เนี่ย ในฐานะที่ อยู่ในวงการการเมืองมา6 ปีนะครับ เป็นสสมานะครับก็โดยความกรุณาของพวกท่านนะครับที่เลือกเข้าไป ได้ไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ได้คุยกับรัฐมนตรี และโดยเฉพาะท่านนายกนะครับคือท่านอภิสิทธิ์เนี่ย มีโอกาสได้เห็นท่านทำงานหลายครั้งนะครับ ก็บอกกับพี่น้องตรงนี้ครับว่า เป็นนายกนี่มันยากครับ แล้วก็ยากที่สุดด้วยครับเพราะอะไรครับ ท่านทำดีก็เสมอตัวครับ ท่านทำผิดนิดเดียว ท่านก็โดนว่า แล้วคนที่ว่าเนี่ย ไม่ใช่ไปแอบว่านะครับ ออกมาว่าตามหน้าหนังสือพิมพ์นะครับอย่างล่าสุดนี่ก็มี นักข่าวท่านหนึ่งเนี่ยครับออกมาพูดเลยนะครับชื่อบอกว่า ท่านประยุทธ์ไม่เหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์เป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่ง อันนี้ครับ เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับเพราะว่า เวลาคนไม่พอใจก็มาพูดออกหน้าหนังสือพิมพ์นะครับแล้วก็คนอ่านเยอะๆท่านนายกก็ไม่มีโอกาสที่จะไปแก้ไข คือที่พูดวันนี้ไม่ได้มาพูดว่าเข้าข้าง ท่านประยุทธ์หรือเห็นใจนะครับหรือเอาใจนะครับ คือจะมาบอกว่า ตำแหน่งแบบนี้ครับเป็นตำแหน่งการเมือง แล้วก็คนที่จะมาอยู่ได้เนี่ยต้องอดทนมหาศาลนะครับและต้องตั้งใจจริงนะครับ แล้ว ตั้งแต่ที่ผ่านมาผมเห็นท่านมา4 เดือนกว่าเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าท่านมีความตั้งใจดีนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ที่ท่านขอกำลังใจเนี่ยต้องให้กันนะครับ สำหรับบางเรื่องก็ต้องแยกกันนะครับ บางคนบอกว่า ก็ให้กำลังใจก็เชียร์กัน แต่ทำไมเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเลย มันแย่เนี่ยค้าขายลำบากนะครับ อันนี้ต้องแยกให้ออกนะครับ คือผมจะเปรียบเทียบง่ายๆ ก็คือเหมือนตอนเราไม่สบายอะครับ เวลาเราไม่สบายเนี่ย สมมติแล้วกันนะครับว่า ตัวร้อนเป็นไข้เนี่ย เวลาเราไม่สบายนะครับเราก็ต้องนอนพักใช่ไหมครับ พอนอนพักแล้วเนี่ยเราก็ไปทำงานไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็กินข้าวไม่ค่อยลงใช่ไหมครับ เพราะว่าปากมันขมนะครับกินยามากนะครับ กินยาแล้วก็เพลียบ้างง่วงนอนบ้างนะครับ จะพูดจะคุยกับใครก็ไม่สนุกใช่ไหมครับ จะไปเดินห้างดูหนังกินไอติมก็ไม่ได้นะครับมันก็จะเป็นอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อร่างกายปรับตัวได้ โรคไข้หายไปนะครับโรคที่มีอยู่ในตัวเราหายไปหายหวัดนะครับเราก็กลับมาสนุกได้เหมือนเดิม ผมกำลังจะบอกว่า ประเทศไทยตอนนี้ก็ ลำบากครับ แต่ต้องแยกให้ออกว่ามันไม่ใช่ลำบากจากรัฐบาลนี้ครับ เพราะปัญหาที่มีอยู่เนี่ยครับอย่างที่เราคุยกันตอนต้นเนี่ยครับป้าสังเวียนเนี่ย เป็นหนี้อยู่เกือบ3 ล้านนะครับ ยังกลุ้มใจ คิดจะฆ่าตัวตายโดยการจุดไฟเผานะครับ ประเทศนี้นะครับ มีหนี้ที่ เกิดขึ้นในรอบ3 ปีเนี่ยครับ โดยที่ไม่มีใครรู้เลยเนี่ยครับ 7-8 แสนล้านนะครับ แล้วตอนนี้ รัฐบาลใหม่เข้ามาก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปใช้ครับเพราะเงินเนี่ย รัฐบาลจะเก็บเงินได้ก็คือเอาภาษีจากพวกเราไป แล้วพวกเราลำบากอยู่เราจะมีเงินไปเสียภาษีไหมครับเราก็เสียน้อยพอเสียน้อย รัฐบาลก็ยิ่งไม่มีเงินครับพอไม่มีเงินก็ไปกู้เงินนะครับ และตอนนี้เนี่ยต้องเห็นใจครับว่า รัฐมนตรีส่วนใหญ่ เนี่ย มาจากข้าราชการ การที่มาจากข้าราชการเนี่ยไม่ใช่นักการเมืองเนี่ย เขาก็จะไม่ยอมเสี่ยงครับอะไรที่ผิดกฎหมาย ก็จะไม่ยอมทำเลยอะไรที่มันส่อว่าจะผิดก็ไม่ทำ ฉะนั้นพออย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ประเทศมันก็จะนิ่งๆอย่างเงี้ยครับ แล้วถามว่าขายของได้ไหม ก็จะขายลำบากครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีอาชีพทางด้านค้าขายไม่มีหัวทางด้านนี้ส่วนใหญ่เป็นทหารเป็นตำรวจเป็นข้าราชการ ฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้ ถ้าเปรียบเทียบประเทศ เหมือนกับร่างกายเรา ก็เหมือนกับตอนนี้เรากำลังทรงๆเพื่อจะรักษาโรคก่อนนะครับฉะนั้นเนี่ยมันจะนอนไม่ดีกินไม่อร่อยนะครับ เที่ยวไม่ได้ก็ต้องอดทนครับผมว่า ต้องประคองตัวกันนะครับคงจะเป็นแบบนี้อีกสัก ประมาณเกือบปีครับ เพราะว่า กว่าเงินจะเริ่มเข้ามานะครับแล้วกว่ารัฐบาลจะประหยัดเงินนะครับโดยการตัดโครงการที่ไม่จำเป็นนะครับแล้วก็ไปลงทุนก่อสร้างในสิ่งที่จำเป็น แล้วกว่าผลของการที่จะไปลงทุนเนี่ยจะเริ่มส่งผลก็คือพวกเราเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นเนี่ย ก็คงประมาณปี2 ปีครับ แล้วก็นี่ก็เป็น จะพูดว่าเป็นวิบากกรรมของ ประเทศไทยก็เหมือนกันครับสังเกตนิดๆนะครับผมขออนุญาตเอาประวัติศาสตร์มาเล่านิดหนึ่งนะครับ อย่างสมัย ท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ ท่านไม่ได้มาจากการปฏิวัตินะครับท่านมาจากการเลือกตั้งนี่แหละครับ แต่ท่านมาในภาวะเศรษฐกิจที่แย่มากนะครับ ตอนนั้นประเทศไทยจะเจ๊งนะครับมีการลดค่าเงินบาท ท่านก็ประคองนะครับค่อยๆทำงานค่อยๆบริหารมา ได้8 ปีครับ ทำจนถ้าเปรียบเทียบครอบครัวก็คือจากเงิน ในตู้เนี่ยเงินในเซฟเนี่ยไม่มีแม้แต่บาทเดียวเป็นหนี้เขาเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย เก็บเงินมาทีละบาท2 บาทจนเงินในตู้เซฟเนี่ยเริ่มมีขึ้นนะครับ พอมีขึ้นครบ8 ปี ท่านก็ออกไปเพราะว่าชาวบ้านบอกเบื่อแล้วเป็นนายกมา8 ปีขอนายกใหม่บ้างนะครับ ท่านเห็นชาวบ้านบอกว่าเบื่อท่านก็เลยลาออกไป แล้วพลเอกชาติชายชุนวันนะครับ ท่านบรรหารศิลปอาชา ท่านชวลิตนะครับยงใจยุทธมา โดยเฉพาะท่านชาติชายเข้ามา เหมือนกับเข้ามาแล้ว มีคนหุงข้าวรอไว้เรียบร้อยเลยครับข้าวเต็มหม้อเลยครับกับข้าวเต็มโต๊ะนะครับ ก็เลยเกิดภาวะเศรษฐกิจเฟื่องนะครับเฟื่องฟู โอ้ตอนนั้นจำได้ครับที่ดินนี่ขายกันวันต่อวันนะครับราคาขึ้นทุกวัน คนซื้อที่ดินวันนี้ราคาวาละหมื่นพรุ่งนี้ขึ้นเป็นวาละ 20,000 นะครับ ทุกคนก็มีความสุขสนุกสนานกันนะครับใช้เงินกันไปเลยครับ 5-6 ปี ไม่นานมาถึงพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ก็หม้อข้าวก็แตกอีกรอบหนึ่งนะครับคือช่วงปี 2540 นะครับ ก็ลำบากกันอีก พอหลังจากพลเอกชวลิตลำบากใครมาอยู่ล่ะครับ ท่านชวนหลีกภัยนะครับ ท่านมาก็เหมือนเดิมครับเหมือนพลเอกเปรมครับ มาพี่น้องก็ด่านะครับว่าเศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับ ท่านชวนท่านก็ประหยัดครับเก็บหอมรอมริบท่านเป็นคนประหยัดอยู่แล้วครับอะไรใช้จ่ายไม่ได้ท่านก็ไม่ยอมใช้นะครับเงินเล็กเงินน้อยท่านเก็บหมดนะครับแล้วก็ไปลงทุนทำนู่นทำนี่หลายอย่างนะครับ รถไฟ2เลนคู่นี่ก็มาจากสมัยท่านนะครับ ถนนสวยๆใหม่ๆนี่ก็เกิดจากสมัยท่านเยอะครับ พอเข้าที่นะครับเก็บมาได้จนถึงปี 43 44 ก็เหมือนกันครับเงินเริ่มเต็มกระเป๋า ตู้เซฟก็ดีนะครับ รัฐบาลใหม่ก็มาอีกครับก็มีทุกอย่างเหมือนกัน ก็ใช้ไปอีกครับ ใช้กันสนุกสนานตอนนั้นครับ4 ปีนั้นครับระหว่างปี 44 ถึง 48 พอเข้ามา 50 เศรษฐกิจเริ่ม จะพังนะครับ เที่ยวนี้ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมารับเคราะห์ต่อเป็นคนที่3นะครับ ท่านก็เข้ามาในปี 50 ต่อ 51 ตอนนั้นถ้าใคร ชอบอ่านเศรษฐกิจหน่อยนะครับก็จะรู้ว่าประเทศอเมริกานี่ ถังแตกนะครับ เขาเรียกว่า hamburger crisis นะครับก็คือไม่มีตังค์ อเมริกานี่ล้มละลายกันเป็นแถวครับส่งผลมาถึงประเทศไทยครับเยอะเลย สมัยนั้นรัฐมนตรีคลังก็คุณกรณ์ก็เลยมีนโยบายดีๆหลายอย่างนะครับ เช่นใครที่เงินเดือนไม่ถึง 15,000 นี่ให้กันไปเลย 2,000 บาทนะครับ แล้วก็มีเรื่องอสม.เรื่องหลายๆเรื่องครับ ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ทำมาได้2 ปี 6 เดือน ก็เกิด วิกฤตทางการเมืองอีกรอบหนึ่ง ก็มีการเลือกตั้งขึ้นมาใหม่ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับผ่านไปอีก2 ปีกว่า นโยบายต่างๆหลายนโยบายก็มีปัญหาเอาแบบ เรื่องเดียวพอก็คือเรื่องข้าวเนี่ยครับ ที่เป็นปัญหา เป็นสนิมกินในใจของพวกเราก็คือทำให้ประเทศเราเนี่ยหายเงินหายไป 700,000 ล้านนะครับ ที่พูดนี่ ไม่ได้มาโม้หรือแบบอ้างมานะครับเพราะว่าธกส.บอกแล้วนะครับว่า รัฐบาลเนี่ย เป็นหนี้เขาเนี่ยครับเรื่องนโยบายจำนำข้าวเนี่ยประมาณ 500,000 ล้านบาท ทุกปีเนี่ย รัฐบาลเก็บเงินภาษีพวกเราไปได้เนี่ยต้องการเงินไว้ประมาณ 70,000 ล้าน พร้อมดอกเนี่ยครับ ไปจ่ายให้ธกส.ไปอีก10 ปีแหละครับอย่างน้อย ดังนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งอธิบายได้ว่าทำไมตอนนี้มันเงียบๆนะครับก็ให้กำลังใจกันครับ อดทนนิดนึง แล้วก็ขยันมากหน่อยนะครับผมเองก็ลำบากนะครับ เพราะว่าเดิมที่เป็นสสก่อนเป็นสสนั้นก็ทำงานโรงงานนะครับที่บ้านพอมีเงินเดือน พอมาเป็นสส6 ปี ไม่ได้เก็บอะไรไว้เลยนะครับพอหมดจากตำแหน่งสส ก็ต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ และตอนนี้การค้าขายก็ไม่ราบรื่นเหมือนเมื่อก่อน ก็ยอมรับว่าลำบากเหมือนกันแต่สู้ครับแล้วก็ไม่ถอยนะครับครับเอาเรื่องหนักๆมาเล่าให้ฟังก็ขอตบด้วยเรื่องดีๆบ้างนะครับช่วงนี้เป็นเทศกาลกฐินนะครับ ปีนี้ ออกไปงานกฐินน้อยหน่อยนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ มิตรรักแฟนเพลงหลายๆที่นะครับ คนที่รู้จักกันนะครับในหลายๆตำบลนะครับซึ่งถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ยในช่วงที่เป็นสสอยู่เนี่ยครับยังพอมีเงินเดือนบ้างเนี่ย ก็จะเอาเงินเดือนเดือนนี้ครับทั้งเดือนเนี่ยมาใส่ซองกันช่วยกันก็เต็มที่ครับเพราะว่าเป็นงานบุญแต่ปีนี้เนี่ย เนื่องจากไม่มีส่วนนี้แล้วเนี่ยครับ พี่ๆน้องๆท่านนายกอบต.บ้างท่านอบต.ท่านผู้ใหญ่บ้านกำนันบ้างท่านก็เห็นใจก็บอกว่าปีนี้ ก็ไม่ได้กวนอะไรกันมากแค่บอกข่าว ท่านสสหน่อยหรือบอกข่าวอดีตสสหน่อยครับว่ามีงานที่ไหนที่ไหนแต่ไม่จำเป็นก็ไม่เป็นไรนะช่วยกันซองเล็กน้อยหน่อยก็อย่างน้อยเป็นน้ำใจกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะไป เสร็จจากนี้ก็จะไป ที่ผาแดงนะครับ ที่หมู่15หนองกด ซึ่งที่วัดแห่งนี้เนี่ยครับ ผมเนี่ยผูกพันมาตั้งแต่ปี48นะครับเพราะว่า ตอนไปหาเสียงตอนนั้นเนี่ยหมู่บ้านนี้ครับ ผู้ใหญ่เบิ้มเนี่ยครับเป็นผู้ใหญ่อยู่ ไม่มีประปาครับ ลำบากมากแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ถนนเข้าก็ลำบากมากนะครับ แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ไกลหูไกลตาเลยแล้วก็แทบจะไม่มีใครรู้จักกันนะครับผมไปเดินหาเสียงนี่ คนยังแปลกใจว่าผมไปได้ยังไงนะครับ ตอนนี้ผ่านมา ปีนี้เข้าปีที่7แล้วครับตอนนี้เนี่ยมีถนนลาดยางอย่างดี จากทับชุมพลไปที่ผาแดงนะครับเป็นถนนลาดยางใหม่นะครับ ประปาก็มีการ ปรับปรุงใหม่นะครับมีการขุดสระใหม่นะครับ ตอนนี้สระก็ใหญ่มากรับน้ำได้ปัญหาเรื่องน้ำแล้งในหน้า แล้งช่วงเมษานี่ไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ วัดแห่งนี้ก็มาก่อนก็เป็นแค่สถานปฏิบัติธรรมนะครับตอนนี้ก็เป็นวัดแบบถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้มี กฐิน ท่านผู้ใหญ่ก็แจ้งผมมาก็จะแวะไป ร่วมงานกฐินกันด้วยนะครับก็ถือว่าช่วงเทศกาลบุญถ้าได้บุญมาแล้วก็ถือโอกาสเอามาฝากพวกเราทุกท่านด้วยนะครับครับ ก็เวลาผ่านไป ไวเหมือนโกหกนะครับแป๊บๆก็จะหมดช่วงเวลานี้อีกแล้วนะครับ ก็อยากให้กำลังใจทุกท่านนะครับที่ประกอบอาชีพอยู่ตอนนี้นะครับ จะลำบากนิดนึงก็ต้องอดทนนะครับก็แก้ไขด้วยการขยันมากขึ้นนะครับแล้วก็ ค่อยๆคิดนะครับเงินที่อยู่ในกระเป๋า ไม่จำเป็นก็อย่าไปซื้อนะครับอ่านข่าว ดูทีวีฟังวิทยุอยู่ ก็ค่อยๆคิดนะครับใช้ให้น้อยนะครับแล้วก็หาให้มากนะครับ ผมคิดว่า ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยท่านนายก พลเอกประยุทธ์เนี่ยครับคงพาประเทศได้ อย่างน้อยอีกปีหนึ่งนะครับแล้วทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมก็จะมีการเลือกตั้งเหมือนเดิมพวกเราก็จะมีความสุขกันเหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนั้นเนี่ย เราจะได้นำประเทศไปสู่ในสิ่งที่ดี นำจังหวัดนำชีวิตความเป็นอยู่ของเราให้ดีขึ้นมากกว่านี้ครับครับวันนี้คงใช้เวลา เพียงแค่นี้ก่อนนะครับช่วงนี้เทศกาลบุญนะครับไปกฐินไปงานบุญกันนะครับได้บุญมาเยอะๆนะครับชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองต่อไป แล้วก็มีแต่ความสุขนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ